ผมจะขอเริ่มแนะนำ การใช้งานนะครับ แล้วก็คุณสมบัติของ ตัวนับจำนวน Revision 2 นี้เลยกันเลยนะครับ ครับเริ่มแรกนะครับ เรามาดูเรื่องของ ตัวนับจำนวนก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับที่ภาพ ที่เห็นนะครับก็คือ จะเป็นกล่องประกอบสำเร็จนะครับ เสียบปลั๊กไฟ 220 พร้อมใช้งานได้เลย นะครับ ก็วิธีการใช้งานก็ไม่ยากนะครับ มาถึงก็ เปิด เครื่องนะครับ เปิดสวิตช์เปิดเครื่อง นะครับ ก็ปุ่มตัวนี้นะครับ จะมีปุ่มรีเซ็ตที่หน้าจอนะครับ ตัวเลขพร้อมที่จะนับแล้ว นะครับ ครับ ส่วนปุ่มนี้เป็นปุ่มที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เป็นสวิตช์คันโยกนะครับ ตัวนี้มีไว้สำหรับ ปิดเปิดตัวสัญญาณ นับนะครับ สมมุติว่า นะฮะ ถ้าตัวเลขตรงนี้เนี่ยเขาขึ้นไปถึง 10 แล้วนะครับ เราต้องการหยุดไว้ก่อนนะครับ เราก็โยกคันโยกลง นะครับ แล้วก็เมื่อ ต้องการนับต่อแล้วก็โยกคันโยกขึ้น นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องติดตั้งให้เสร็จก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราโยกคันโยกหนึ่งครั้งเนี่ยเหมือนเราจ่ายสัญญาณให้เขาหนึ่งทีนะครับเขาจะนับได้1 2เห็นไหมฮะเขาจะนับ นะครับ โอเคนะฮะอันนี้ก็คือกล่องนะครับ กล่องเคาน์เตอร์นะครับ <coughs> ก็ด้านล่างก็จะมีสายไฟเข้าแล้วก็สายสัญญาณเข้านะครับ แล้วก็มีจุดต่อจุด นั่น จุดต่อสาย เข้ากันน้ำให้นะครับ <coughs> อีกชุดหนึ่งก็จะเป็น ตัวรับนะครับ ตัวรับ สัญญาณ Laser นะครับ ตัวนี้นะฮะตัวนี้ที่เพิ่มเข้ามาก็จะมี LED นะครับ มีสัญญาณ buzzer นะครับ มีปุ่มเปิดเสียงได้ด้วย ถ้าในกรณีปกติอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มี Laser ยิงเข้ามาเนี่ยเขาจะมีเสียงดัง นะครับ จะมีเสียงดังอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเปิดระบบแล้วเนี่ย นะครับ สัญญาณเสียงเขาจะเงียบไป เขาจะดังตี๊ดก็ต่อเมื่อมีคนเดินผ่านนะครับ ถ้าเราต้องการปิดเราก็เพียงกดสวิตช์ทางด้านข้างนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ ก่อนปิดคลิปนะครับ อันนี้สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาครับ ก็เป็นกล่องสำเร็จรูปนะครับ มีขั้วต่อสายสามารถ ติดตั้งง่ายครับ สามารถ ขัน ต่อสายได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนตัวส่งนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวส่งนะครับ ข้างในจะมี Laser นะครับ ชุดนี้ที่จะได้ก็จะมี อะแดปเตอร์ให้ด้วยนะครับอะแดปเตอร์ นะครับ ตัว Laser เนี่ยเขาใช้ไฟ 5 โวลต์นะครับ ก็เราจะให้อะแดปเตอร์ 12 โวลต์ไป ข้างในจะมี IC regulate อยู่ นะครับ แปลงจาก 12 โวลต์เป็น 5 โวลต์นะครับ นะครับ อันนี้เราก็ใส่ เวลานำไปใช้แล้วก็ต่อเสียบได้เลยนะครับ โอเค นะฮะ เดี๋ยว เรามา ลองดูการใช้งานของเขานะครับขั้นแรกนะครับทำการใส่ อะแดปเตอร์ใส่ จ่ายไฟให้กับ Laser นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่ามีไฟขึ้นมานะครับ แล้วเวลาเราติดตั้งเนี่ย นะครับ จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้มี Laser ยิงไปแล้วนะครับ นะฮะคราวนี้เวลาติดตั้งเนี่ย เราติดให้แค่เนี่ย Laser ยิงไปตรงจุดนะครับ ตรงกลาง นะครับ เห็นไหมฮะว่าหลอด LED เขาจะดับ นะครับ จะติดมุมไหนก็ได้ครับ ขอให้ Laser เนี่ยยิงไปตรงกลางนะครับ เนี่ยติด เอียงก็ได้นะครับ ติดมุมซ้ายมุมขวาได้หมดนะครับ ข้อดีของ Laser นะครับ แต่ขอให้อยู่ในระนาบที่ตัวรับตัวส่งเขาอยู่ใน ระดับที่มองเห็นกัน นะครับ เท่านี้เอง นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานนะครับ ตอนนี้ที่เขายังไม่นับเนี่ย เพราะว่าสวิตช์ถูกปิดไว้อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ สมมติว่าผมเปิดระบบแหละ แล้วก็เปิดสัญญาณ นี่เห็นไหมฮะ ถ้าเราติดตั้ง Laser ไปแล้วเนี่ย อันนี้ที่นับเพราะว่าผมมือโยกนะครับ คือถ้าเกิดเราติดตั้งปกติเนี่ย ระยะของ Laser ที่เขาจะยิงรับส่งกันได้เนี่ย มันเขาไกลได้ถึง 15-20 เมตรนะครับ เพราะนั้นประตูนะครับโรงรถกว้างๆสายพาน conveyor ยาวๆนะครับเขาก็นับได้นะครับ แล้วก็ความไวก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ โอเค ตอนนี้เขาขึ้นมาเป็น 3 เรากดปุ่ม reset ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอโทษนะครับลองเปิดสัญญาณเสียงก่อนนะครับ โอเคนะฮะแล้วก็กดปุ่ม นะครับ ถ้าเราตั้ง Laser เนี่ยอยู่ในระนาบเดียวกันปกติเนี่ย อันนี้คือสภาวะปกตินะครับ แล้วจากนั้นเนี่ย เราก็ทำการ ลอง test ดูนะครับ สมมติว่ามีคนเดินผ่านนะครับ นี่ผมขยับมือนิดนึงนะ อันนี้เขานับหนึ่งสมมติว่ามีคนเดินผ่าน เห็นไหมครับ ครับ ครับ นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกับ revision แรกเลยครับ ลักษณะคล้ายๆกัน แต่ข้อดีของ Laser คือเขายิงได้ไกล นะครับ หากเพื่อนๆคนไหนกำลังสนใจทำโปรเจกต์หรือมองหาตัวนับจำนวน แบบประเภทระยะไกลนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ถ้า มีใครสนใจก็ ติดต่อหรือว่าโทรเข้ามาได้นะครับ ตามข้อมูลที่ให้ไว้ทางด้านล่างนะครับ ทาง detail ทางด้านล่างของคลิปนะครับ หรือว่ากดติดตามไว้ก็ได้นะครับ ถ้าเรามีคลิปใหม่ๆเข้ามา เราก็จะทำการ เอามาอัปโหลดให้ทันที แล้วก็จะได้ ดูคลิปใหม่ๆของเราด้วย วันนี้ TBC 2560 ก็ ขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ